สำนักงานสากลจังหวัดหนองคายตั้งอยู่เลขที่43หมู่9ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น49คนเป็นข้าราชการ22คนลูกจ้างประจำ5คนพนักงานราชการ17คนและจ้างเหมาบริการ5คนสังกัดฝ่ายบริหารทั่วไป13คนสังกัด4กลุ่มงาน2กลุ่มส่งเสริมสาก์35คน ประกอบด้วยกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสากล5คนกลุ่มส่งเสริมและบริหารการจัดการสากล5คนกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสากล5คนกลุ่มตรวจการสากล4คนกลุ่มส่งเสริมสากล1บุคลากร8คนกำกับดูแลในพื้นที่4อำเภอมีสากล37แห่งกลุ่มกเกษตรกร15แห่งรวมจำนวน52แห่งกลุ่มส่งเสริมสากล2 บุคลากร8คนกำกับดูแลในพื้นที่5อำเภอมีสาก์25แห่งกลุ่มเกษตรกร8แห่งรวมจำนวน33แห่งบริหารหน่วยงานโดยนางววทิดาอมารทัตสาก์จังหวัดหนองคายสำนักงานสาก์จังหวัดหนองคายเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ มีบทบาทหน้าที่ในการกำกับดูแลตรวจสอบแนะนำส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานของสาก์และกลุ่มเกษตรกร,ร,กรให้มีความเข้มแข็งเป็นศูนย์กลางการให้บริการเป็นที่พึ่งพาแก่มวลสมาชิกภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง n น็คนอม m อ l จังหวัดน้องคายมีสาก์และกลุ่มเกษตรกรในการกำกับดูแล85แห่งในพื้นที่9อําเภอ แยกเป็นสกากลภาคการเกษตร49แห่งสากลนอกภาคการเกษตร13แห่งและกลุ่มเกษตรกร23แห่งมีสมาชิกรวมกว่า86,000คนส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของสกากลภาคการเกษตรคิดเป็นร้อยละ77ของสมาชิกทั้งหมดและสมาชิกมีส่วนร่วมร้อยละ73ในการดำเนินธุรกิจ5ด้านประกอบด้วยธุรกิจสินเชื่อธุรกิจเงินรับฝาก ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายธุรกิจรวบรวมแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรและธุรกิจบริการสามารถสร้างเม็ดเงินปริมาณธุรกิจในระบบเศรษฐกิจโดยรวมกว่า1 1 0 0 0ล้านบาทด้วยทุนดำเนินงาน16,900 42ล้านบาทเป็นทุนดำเนินง,งานของสกอภาคการเกษตรจำนวน1 4 1 9ล้านบาทและเป็นทุนของสกอนอกภาคการเกษตรจำนวน15,523ล้านบาทร้อยละเเป็นทุนของสกอนอกภาคการเกษตรการพัฒนาด้านความสามารถในการแข่งขันให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพในการกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสากล ผลสำเร็จจากการเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสากลจำนวน62แห่งไม่พบการทุจริตและข้อบกพร่องทางการเงินและบัญชีส่วนสากลที่พบข้อบกพร่องทางการเงินและบัญชีก็ได้รับการแก้ไขแล้วหนึ่งแห่งจากการติดตามของคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาการดำเนินงานของสากลและกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่องจกบโครงการพัฒนาศักยภาพ การดำเนินธุรกิจของสากลและกลุ่มเกษตรกรและธุรกิจชุมชนให้เข้าสู่ระบบการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตผลทางการเกษตรประเภทข้าวให้กับสาก์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าทกศนองคายจำกัดอีกทั้งสาก์ยังเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่เป็นการสนับสนุนด้านการตลาดแปลงใหญ่อ้อยโรงงานตำบลหนองนางอำเภอท่าบอกจังหวัดนองคาย ในการรวบรวมผล,ผลผลิตอ้อยจากสมาชิกจำนวน27ตันมูลค่ากว่า34ล้านบาทและยังขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตในสากลโดยร้านสากลสวัสดิการรอพลอท่าบ่อจำกัดเกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายสากลในจังหวัดหนองคายส่งผลให้สมาชิกสากลมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ3 3ของยอดจำหน่าย และส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเงินกองทุนพัฒนาสากลจำนวน26แห่งสนับสนุนเงินกองทุนกว่า35.68ล้านบาทและเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรปลอดดอกเบีย้ยภายใต้โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไรนาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่2จำนวน193รายจาก11สถาบัน การพัฒนาด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมภายใต้โครงการช่วยเหลือด้านนี้สินสมาชิกสากลและกลุ่มเกษตรกรและโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสากลเป้าหมายสากลร,ระดับอำเภอจำนวน6แห่งโดยสากลมีลูกหนี้ค้างชำระก่อนเข้าโครงการจำนวน1540คนมูลหนี้รวม156รล้านบาท ซึ่งได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระจากการประชุมจัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสินเชื่อของสากลและแผนการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระส่งผลให้สากลมีจำนวนลูกหนี้ค้างชำระลดลงเหลือ989คนมโมนี้รวม102ล้านบาท หนี้ค้างลดลง53ล้านบาทโครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ลูกหลานกลับบ้านจำนวน12คนในการสานต่ออาชีพการเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยได้รับการติดตามตรวจเยี่ยม จากนางสาวมนัญญาไทยเศษรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการลงพื้นที่ติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดหนองคายรวมถึงการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนประกอบกับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินภายใต้นโยบายรัฐบาลคทช โครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบตลาดภายในสินค้าเกษตรในการเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือกระจายสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าเกษตรและยังได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่บุคลากรให้มีความสุขกับการทำงานและมีความสุขกับการดำเนินชีวิตภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานทำให้เกิดความรักความสามคัคคีผ่านกิจกรรม5สการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสำนักงาน การออกกลำลังกายและกิจกรรมผ้าไทยใส่บาทริมโขงตลอดจนใส่ใจในสุขภาพทางการเงินส่งเสริมการออมสร้างวินัยทางการเงินเพื่อเตรียมความพร้อมสู่วัยเกษียณอย่างเป็นสุขในการจัดทำโครงการฟ Be ินดีบีเบเตอร์ภายใต้โครงการฟินดีแฮปปี้ไลฟ์สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมสากรและการวิเคราะห์สภาพปัญหาและอุปสรรคของการแนะนำส่งเสริมในปีงบประมาณพศ2565 ส่งผลต่อการกำหนดแผนพัฒนาสาหากรและกลุ่มกเกษตรกรในปีงระมาณพศ .2566 และการสร้างการรับรู้แนวทางการปฏิบัติไปสู่สา,ากรและกลุ่มกเกษตรกรเพื่อกำหนดแผนดำเนินงานสู่การเป็นสถาบันกเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งระดับหนึ่งต่อไป We are hope เราคือความหวังของเกษตรกร